สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะพามาประกอบชุด โอลิงปั๊มเบรก Honda Click i หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ โอลิงปั๊มเบรกลูกสูบเบรกนะครับ ลูกยางสวมขาปั๊มนะครับ แล้วก็จะพาไล่ลม นะครับ ล้างไว้แล้วนะครับ Click i หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้ นะครับ รถคันนี้มันมีปัญหาเรื่อง ไอ นี่ครับ Click i หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคันนี้นะครับ เคยเปลี่ยนยกชุด คอมไบเบรกมาแล้วนะครับ เนี่ย ข้างในเนี่ยระบบคอมไบเบรก แม่ปั๊มเบรกแล้วก็ไอชุดระบบคอมไบที่มันอยู่ใต้เนี่ย แต่ว่าไอ้ข้างเนี้ยไม่ได้นะครับ ไม่มียังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเฉพาะแม่ปั๊มอย่างเดียว ปั๊มแม่ปั๊มบนแล้วก็ก้านเบรกเนี่ยก้านตัวนี้แล้วก็ ไอตัวปีเนียมสีเงินตัวนี้แล้วก็ชุดข้างในเนี่ยพันเจ็ดนะครับ เบิกศูนย์แพงมากนะครับ ทีนี้ก่อนที่เรา จะถอดลูกสูบไปถอด ปั๊มเบรกออกเราเอาคีมล็อกมาจับก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ ลมอ่ะ มันเข้าไปในสายเบรกนะครับ แล้วเราจะไล่ลมง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าลมมันเข้าไปในสายเบรกเนี่ย มันจะไล่ลมยากนะครับ เนี่ย เราเอาคีมล็อกจับไว้เลยนะครับ น้ำมันเบรกก็ยังมีอยู่ เบรกก็ยังกำตึงดีอยู่นะครับ ทีนี้มันจะง่ายต่อการไล่ลมนะครับ คันนี้ก็ทำการล้างนะครับ เปลี่ยนโอลิงนะครับ โอลิงตัวเก่าก็เริ่มบวมแล้วนะครับ แล้วก็ยางสวมขาปั๊มเบรกก็บวมนะครับ บวมตุยแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็จะพาประกอบ มันแฉะๆหน่อยนะครับ ผมเล่นน้ำอ่ะ เล่นน้ำมันเบรกได้เลยครับ น้ำมันเบรกที่เราใช้ก็เป็นแบรนด์นี้ นี่ครับ แบรนด์นี้ dot dot ไหนว่ามี นี่ครับ วัน dot T dot T นะครับ เป็นน้ำมันเบรกที่ทนความร้อนนะครับ ถ้า dot four นี่น่าจะแพงกว่านี้อีก ยังยังยังบ่กล้าซื้อมาใช้หรอกสำหรับมอเตอร์ไซค์ ถ้ารถยนต์ก็ดีนะครับสำหรับน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ของเกียร์ออโต้ ขึ้นเขาลงเขาบ่อยๆนะครับเบรกบ่อยๆอ่ะ dot four จะดีกว่านะครับรถยนต์ เราก็เลี้ยงน้ำมันเบรกไว้ก่อน นะครับ เพื่อที่ให้มันไปอยู่ในร่องซีล นะครับ โอลิงน่าจะใช้กับพวกคลิกไอนะครับ ถ้าไม่คลิกไอก็เวฟร้อยสิบไอนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นปั๊มเบรกหลังโซนิกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง สองเส้นเหมือนกัน เนี่ย ถ้าใครจะไปซื้อโอลิงปั๊มเบรกก็จะเป็นรหัสเนี่ย ของคลิกร้อยยี่สิบห้าไอนะครับ มันโดนน้ำเปียกไปแล้ว โอลิงเนี่ยมันไม่มีด้านนอกด้านในนะครับ ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ เราก็ดันให้มันเข้าร่อง เห็นไหมจะอยู่ในร่องประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่ตัว กันฝุ่นตัวนอกนะครับไอตัวในเป็นตัวกันน้ำมัน ตัวนี้จะเป็นตัวกันฝุ่น ไม่ให้ฝุ่นเข้าไปในข้างในนี้ได้ครับ เล่นเต็มที่ครับ โอ้อีดาบ ลูกสูบเนี่ยมันต้องเอียงข้างเข้านะครับ แล้วก็ค่อยๆดัน หมุน เนี่ย หมุนหาจังหวะเขาสักหน่อยนึง เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะแฉะน้ำมันเบรกหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยไปล้างใหม่นะครับใช้น้ำแฟบล้างทีนี้เราก็จะมาใส่ ไอเนี่ยของเก่าต้องเปลี่ยนทิ้งนะครับตัวหนึ่งก็ประมาณยี่สิบห้าสามสิบบาท ถ้าเป็น Honda นะครับ น่าจะ เค บี พี ของ Nova D นะครับใช้ร่วมกันหมดนะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าเวฟร้อยสิบไอก็ใช้ยางสวมขาปั๊มเบรกตัวเดียวกันกับ Nova D บางคนก็ไปซื้อของเทียมมามันก็มีมาทั้งชุดนะครับ โอลิงปั๊มเบรกกับ ยางสวมขาปั๊มนะครับแต่ของแท้ก็แยกชิ้นนะครับนี่ตัวเล็กก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เราก็จะใส่เข้าไปใส่ให้มันเข้าร่องนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะเป็น ใส่ยางสวมขานะครับ ใส่เข้าไปเพียงเล็กน้อยก่อนนะครับเพื่อที่จะโยก ใส่ทีละข้างนะครับ โยกดูก่อน ว่าขาคันลิปเปอร์เนี่ย เวลาเราแกนตัวเนี้ยใส่เข้าไปในปลอกข้างในเนี่ยมันเด้งดีหรือเปล่านะครับติดขัดไหม แล้วก็ถอดออกมาเราก็เอากระดาษทรายสี่ร้อยขัดปั่นข้างในให้มันเป็นให้มัน คราบขี้เกลือคราบอะไรให้สะอาดนะครับ เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมา ไล่เรียงตัวเล็กกัน ตัวยาว เนี่ยเวลาเราเราเรา เวลาเราใส่เข้าไปอ่ะเนี่ย เนี่ย ต้องให้ต้องให้ยางเนี่ย รัดลงไปในร่องนี้นะครับเนี่ยร่องนี้มันจะมีมีบ่าอยู่เพื่อที่จะรับ รับยางสวมขาเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ทีนี้ฝุ่นก็จะเข้าไม่ได้น้ำก็จะเข้าไม่ได้นะครับเนี่ย เนี่ย หลายคนชอบชอบใส่อย่างเดียว นะครับดันเข้าไปโดยที่ว่าไม่รู้ว่ามันล็อกหรือยังนะครับ เราต้องดูว่ามันล็อกหรือไม่ล็อกด้วยนะครับเวลาเราใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเติมอีกตัวหนึ่ง นี่เห็นไหมมันล็อกแล้วนะครับ สองสามหมื่นโลเปลี่ยนทิ้งเลยครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณยี่ห้าสามสิบบาทนะครับยางสวมขาปั๊มเบรก เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันยังไม่ลง นะครับมันยังไม่ล็อกนะครับลูกยางยังไม่ล็อก เนี่ยเราก็ต้องดันขึ้นมา นี่เห็นไหม ไอตัวนี้มันจะออกมาได้ยาวกว่านะครับเราก็ดันเข้าไป นี่นะครับเวลาเราเบรกไอตัวปั๊มก็จะให้ตัวได้อย่างนี้นะครับขาตัวนี้ต้องเด้งได้นะครับต้องเด้งอยู่ตลอดเวลา เนี่ย เนี่ยเนี่ยเวลาเรากำเบรกมันก็จะคอย ยืดหยุ่นไปตามลูกสูบเวลาเราเบรกลูกสูบก็จะดันนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะ เอาเข้าไปใส่เดี๋ยวผมจะล้างทำความสะอาดคราบน้ำมันก่อนนะครับ นี่หลังจากที่เราไปทำความสะอาดนะครับล้างคราบน้ำมันเบรกออกมาแล้วนะครับ เนี่ยทีนี้เราก็จะใส่แหวนรองสปริงนะครับ มันจะมีสั้นกับยาวนะครับเนี่ย แผ่นสปริงรองผ้าเบรกนะครับ เอาเอาเอาฝั่งยาวเข้าทางนี้นะครับนี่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 นะครับ นี่ ทีนี้เราก็ใส่ผ้าเบรก ใส่อย่างนี้นะครับ เค แซด อาร์ แล้วเราก็อีกตัว ใส่อย่างนี้นะครับนี่ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสปริงรองผ้าเบรกตัวเนี้ยเวลาเราลงหลุมอ่ะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผ้าเบรกจะดังก๊อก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 นะครับ มันจะสั่นนะครับ นี่ เวลานั้นเราก็ใส่อย่างนี้ ทีนี้เราก็ทำการล็อก เห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับ อย่าไปล็อกแน่นเอาเป็นเอาตายนะครับเอาแค่ว่าให้มันอยู่ก็พอ หลายคนชอบล็อกแน่นจัดนะครับแล้วทีเนี้ยเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกเที่ยวต่อไปเอาไม่ออกอีกครับ บวกกับขี้เกลือแล้วไม่อีกไม่แล้วมันเรามันล็อก น็อตแน่นจัดอีก อ่ะ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ยางกันฝุ่นตัวนี้อีก อย่าลืมนะครับเวลาเรา ใส่ขาคันลิปเปอร์นะครับ ลูกยางตัวเนี้ย ต้องล็อกกับ เสาขาคันลิปเปอร์สนิทนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้น้ำไม่ให้ฝุ่นไม่ให้ทรายเข้านะครับผมเห็นบางคันนี่บวมตุยเลยก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนนะครับ แล้วจะให้เบรกมันลื่นล้อมันไม่หนืดนะครับ บางคนก็บอกล้อหนืดนะครับ ดูยางสวมขาปั๊ม บวมตุยเลยนะครับแล้วก็บางคันก็ข้างในเนี่ยขึ้นขี้เกลือนะครับตอนที่ล้างผมไม่ได้ทำให้ดู ทีนี้เราก็จะเอามาใส่รถกับตัวรถนะครับ เนี่ยมันจะมีแหวน เดี๋ยวลมเป่า จะมีแหวนกันรั่วซึมอยู่ตัวนี้หนึ่งตัวเราก็ใส่เข้าไป นี่ นี่ ล็อกสายให้ตึงมือก่อน เราก็ต้องดูด้วยว่าไอ้ตัวนี้มันยังแน่นอยู่เปล่าจะเพิ่งไปเปิดคีมล็อกนะครับ เราต้องล็อกให้ตัวนี้ให้แน่นก่อนแล้วเราค่อยไปปล่อยคีมล็อก ออก ครับอย่าเพิ่งไปเปิดน็อตไล่ลมทิ้งไว้นะครับนี่เสร็จแล้ว ต้องก่อนที่เราจะถอดสายตัวนี้ออกต้องเอาคีมล็อกมาจับไว้ก่อน ปรับคีมล็อกให้มันล็อกสายเบรกพอตึงมือนะครับ แล้วทีเนี้ยน้ำมัน มันก็จะมาไหลลงมาจากปั๊มเบรกนะครับอากาศก็จะไม่เข้า เวลานั้นเราก็จะได้ลมได้ง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแป๊บเดียว วันนี้เราก็ล็อกแค่ตึงมือ ทีนี้เราก็เปิดเปิดลมทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะมีน้ำมันดันออกมานะเห็นไหม เอาเข้าไปแค่ให้ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมันจะมีฟองอากาศ นะครับเนี่ย พอฟองอากาศมันเริ่มหายนะครับ แล้วก็ปิดดูก่อน ปิดไว้ก่อน ทีนี้เราก็ไปกำเบรก ตอนนี้ลูกสูบมันยังออกมาไม่สุดนะครับ แล้วก็มาหมุนล้อดู เนี่ยเห็นไหม ลื่นแล้วทีนี้เราก็ปล่อยอีก เนี่ยมันก็จะมีฟองอากาศฟดออกมาอีก ปิดไว้ กล้องหมุนตามกล้องหมุนตาม เนี่ยเห็นไหม ยับเข้าไป นี่ปิดนะครับ อ่ะเอาอีกรอบครับ เที่ยวนี้ก็พอแล้ว นี่ขึ้นมา พอมันไม่มีฟองอากาศอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเราก็มาดูว่า เนี่ย น้ำมันเบรก นะครับ เนี่ยครับ ให้ให้มันมีอากาศให้มันพอดีกับเส้นตรงเนี้ย มันจะมีเส้นอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยครับ ให้มันอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้นะครับแล้วทีเนี้ย เวลาเรา เปลี่ยนผ้าเบรกมันจะได้ดันน้ำมันขึ้นมาได้พอดีนะครับ ก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับสำหรับการประกอบชุดลูกสูบเบรกไล่ลมเบรกนะครับทีนี้ผมก็จะขอเก็บงานก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับช่องวีระพลการช่างออนไลน์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เบรกติดได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ